Ça les garde avec les Il y a Aya qui débarque. Frérot, tu fais un clip vidéo là. On n'a pas le droit? Non, non, mais il y a un cadet.
กราบสบายดีและสวัสดี พี เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวเนาะตอนนี้ต้อมก็เอ่ออยู่ที่ทางออกของ พระบรมมหาราชวังนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ บ่ายสองโมงนะครับผมนะของ วันเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเอ่อทางออกนะครับผมนะตรงจุดนี้นะ นี่แดดออกมานะครับ <laughs> นักท่องเที่ยวก็ ออกกันตรงจุดนี้นะครับผมจะมีทางเข้าเดียวแล้วก็ทางออกทางเดียวนะครับผมที่เขาเปิดให้ นะ นะครับตรงหน้าเราก็จะเป็นเอ่อจะมีร้านค้าแล้วครับผมนะ สามสี่ร้านนะครับผมตรงทางนี้นะครับ ตรงนี้เอ่อก็จะเป็นร้านค้าที่เขาเปิดประจำนะครับ โอ้โหแดดร้อนมากครับ <laughs> ฝนตกก็หยุดไปแล้วนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแดดนะครับ โอ้โหแดดร้อนจริงๆครับผม <laughs> แต่น่าจะตกนั่นแหละครับเพราะว่า เป็นเอ่อมีเมฆนะครับผมเมฆลำนะครับผมเนี่ย น่าจะตกแรงนะครับ เราต้องหาที่หลบแล้วนะครับผมตอนนี้นะ เราต้องเข้าไปหลบในอุโมงค์นี่แหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่าจะมีคนไทยด้วยนะครับผมแต่ว่าส่วนน้อยนะครับผมนะคนไทยที่เอ่อมา วัดพระแก้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ชาวจีนนะครับผมนะที่เดินทางเข้ามา ในประเทศไทยนะครับผมตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวสะสมก็ อยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านคนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับผมแต่ว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะยี่สิบห้าแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็ ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่า นี่ครับฤดูฝนนะก็เข้าใจนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวนี้ไม่หวั่นนะครับผมก็เตรียมพร้อมมานะครับ อ่าตรงจุดนี้เขาก็ นี่ครับจะถ่ายรูปเก็บเป็นไว้ที่ระลึกนะครับ นี่ครับผม โอ้โห ถ่ายรูปกันเป็นกลุ่มแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ แดดนะครับผม นี่นะครับ โอ้นะครับนี่ครับ อ่า จะเป็นทหารรักษาพระองค์นะครับผมนะเดิน เอ่อนี่ครับ โอ้ข้างในนะครับผม เขาเรียกเดินอะไรครับผมเดิน สนามใช่ไหมครับ
Ça les garde avec les Non, c'est Aya qui déconne. Eh oh, tu fais un clip vidéo là. On n'a pas le droit? Non, non, mais il y a un gars derrière.
นี่ครับบรรยากาศในอุโมงค์ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมจะเป็น นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวสะสมประมาณ ยี่สิบสี่ล้านคนนะครับผมนะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะ ต้อมคิดว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะยี่สิบห้าล้านคนนะครับ นะครับก็จะเป็นอ่า กลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับผมเป็น มากันแบบนี้นะครับผมมานี้นะ วันนี้อ่าก็จะเป็นวันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมกันยายนปีคศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ บรรยากาศล่าสุดในอุโมงค์นะครับผม อุโมงค์นี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับผมนะก็นักท่องเที่ยวก็มาลงมานะครับผมเพื่อจะมาทำธุระส่วนตัวนะครับผมที่อุโมงค์แห่งนี้นะ อันนี้เสื้อสีฟ้านี่ มากันสามรถทัวร์นะครับผมนะ ใน นะครับ อ่านี่ครับเขาก็จะมา ถ่ายรูปกันตรงจุดนี้นะครับผมนะเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ นี่นะครับผม นะครับ มาเที่ยวเมืองไทยนี่มีแต่รอยยิ้มนะครับผมนะของ นักท่องเที่ยวนะครับ อ่านี่ครับผมนะกลุ่มทัวร์กลุ่มนี้ก็ กำลังจะขึ้นไปเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนะครับนี่ ทัวร์หนึ่งก็ประมาณอ่าสามสิบคนนะครับผม ประมาณสามสิบคน สูงสุดก็ประมาณห้าสิบคนนะครับนี่ครับ โอ้มากันเยอะแบบนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับผมนะ นี่ครับก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจุดนี้นี่เป็นจุดเช็คอิน ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะครับผมที่ได้มาพระบรมมหาราชวังแห่งนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เขาก็จะเข้ามาทำธุระส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ วางแผนการเที่ยวนะครับนี่ครับมาเป็นกลุ่ม กลุ่มแบบนี้เลยนะครับผมเราจะเป็นเสื้อ แขนยาวสีฟ้านะครับผมนะสีทะเลนะครับ นี่นะครับปอ ต่อคิวยาวไปถึงนู้นนะครับผมเขาก็จะ เช็คคนนะครับผมเช็คคนว่ามาครบไหมนะครับนะ ก่อนจะขึ้นไปในพระบรมมหาราชวังหรือว่าเข้าไปในวัดพระแก้วนะครับ อันนี้ต่อคิวอยู่นี้ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับเกือบถึงแปดสิบนะครับผมนะ นี่ครับ โอ้มากันเยอะนะครับวันนี้เนาะ วันนี้ก็มากันเป็นทัวร์แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ บ่ายสองยี่สิบนะครับผมนะ นี่ครับ